ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Cookie Run ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาเล่น Cookie Run เซิร์ฟคาคาโอะนะครับ อ่าเดี๋ยวขอซื้อกุญแจก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันซื้อมันให้หมดเลยนะครับ โอเค อ๋ออันนี้ไม่พอนะครับ โอเคก็จะซื้อให้หมด อ่าไม่ประหยัดเลย นะครับ ก็ วันนี้จะมาทำภารกิจกันนะครับ อ่าไม่รู้เป็นมันคืออะไรนะครับ ก็เลยใส่ เดี๋ยวใส่นี่ไปเผื่อก่อนนะครับ โอเค ก็มาเริ่มเลยนะครับ ไม่รู้ภารกิจอะไร อ้าวเฮ้ยมันแข็ง อ๋อเก็บเหรียญเงินครับ โอเคครับ ผมก็รู้แล้วครับ อ้าวไม่นี่มันแข็ง โอเคครับ ก็ผ่านแล้วนะครับ ผ่านแล้วก็ต้องรีบเร่งให้ผ่านนะครับ เร่งให้ถึงประตูนะครับ อ้าวยังจะยิงอีก อ่าโอเคก็ต่อไปเป็น ห้ามทำลายสิ่งกีดขวางนะครับ ผมก็ไปดูเขามาแล้วแหละ อ่าแต่พอดีว่าไอ้สมบัติรองเท้าสเก็ตไม่มีนะครับ เอานี่ออกก่อนมันทำลายสิ่งกีดขวาง อ่ะไอ้นี่จะช่วยเร่งให้ถึง ไม่ลงแม่เหล็กไม่เอานะครับ เอาเอาอย่าบอกนะว่าเน็ตหลุด โอเคก็หายละ อ่าโอเคครับผ่านแล้วครับ อ่าแล้วก็จะได้ดาวมาแล้วนะครับ อ้าว พี่คิมเดวิลมาอยู่นี้ได้ไง อ่านี่ไง อ่าโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะจากไปเดี๋ยวขอ รับหัวใจนิดนึงก่อน ทำไมมันโหลดนานจังวะ อ่าตอนนี้เน็ตมันช้านิดนึงนะครับพอดีว่าฝนมันตกนะครับ หน้าหนาวแท้ๆแต่ทำไมฝนตกไม่รู้นะครับ อ่ารับครับ เอา ไม่คืนรับวะ เฮ้ย คลิปยานแล้วนะเฮ้ย เอา คืนแล้ว อ่ะก็ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับโอเคเดี๋ยวคลิปมันจะยาวๆนะครับพอดีว่า ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ว่างนะครับก็เหลือเวลาอีกสามชั่วโมงเดี๋ยวก็นอนแล้วอ่ะ ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ